คันนี้ Accord ท้ายก้อนครับ หล่อแซบแสบลิ้นกันเลยทีเดียวนะครับ กับสีสันสวยเงางามทีเดียวเชียวนะครับ สีออกโทนเขียวๆครับ ล้อก็ออกสีเทาดำนะ ฝากระโปรงดำแหม่ตกแต่งได้มีเอกลักษณ์มีสไตล์มากนะครับทำแบบนี้สีแบบนี้ก็ present ตัวเองชัดเจนว่ามาแนวรถซิ่งวัยรุ่นนะครับ เครื่อง H22A เกียร์ธรรมดา 200 แรงม้าเลยนะเนี่ย เป็นรถปี 1994 ครับ เปิดตัวจั่วหัวมาที่ 108,000 บาท กับสภาพที่เห็นน่าสนใจมากๆทีเดียวนะครับ รถอยู่แถวสวนผักตลิ่งชันนะครับ แถวพวก ถนนบรมราชชนนีตัดสาย 1 สาย 2 นะครับ แถวนี้ก็รถหล่อๆเยอะครับ คันนี้สะอาดดูดีจริงๆนะครับ เจ้าของนี่ไม่ใช่แค่แต่งเดียวรักรถด้วยนะ ดูแลรถด้วย โอ้โห ปรับเปลี่ยนของมานี่ก็ดูสะอาดดีจังเลยฮะ ไม่ คันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ น่าสนใจมากๆ รถระดับนี้อย่าคิดว่ามันจะสักแต่เก่านะครับสักรถเก่าอะ ปีเดียวก็เก่าแล้วครับ ตกแต่งมันสมัยเนี่ย โอ้โห มันดูเหนือชั้นกว่ารถใหม่ๆเยอะนะครับ หล่อจริงๆครับคันนี้ สนใจติดต่อไปนะครับ ตามลิงก์เลยครับ หาผู้ขายตามลิงก์ได้เลยนะครับ โอ้มีจอทีวี DVD ด้วยนะครับ มีบูธนะครับ เกียร์ได้เกียร์ธรรมดาขับมันๆเลยนะ สนใจติดต่อหาผู้ขายเขาได้นะครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ โอ้หล่อจริงหล่อจริง เก็บงานมาดีเหลือเกิน ตายแล้ว ถูกกว่ารถเราเยอะเลย <laughs> ลูกนี้มันเล่นอย่างนี้ดีกว่า ใช่ไหมฮะอ้อฝากประชาสัมพันธ์หน่อย แล้วก็ตอนนี้ มีประชาสัมพันธ์มาแนะนำนะครับ ท่านสนใจต่อประกันรถยนต์แล้วก็มีลิงก์แนบไว้ให้ด้านล่างนะครับ ประกันรถยนต์ออนไลน์ครับ เข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูลครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับนะครับ หรือจะสินเชื่อรถแลกเงินก็มี หรือสินเชื่อส่วนบุคคลก็มีนะครับ ก็ กดลิงก์ไปออนไลน์ครับแล้วเดี๋ยวก็เผื่อจะมีดีลดีๆมาให้นะครับ ขอให้โชคดีครับผม